กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีป้าลุง FC ทุกท่าน พี่น้องจ้า
กินวุ่นวายแฮง
มื้อนี้วันที่ 27 พี่น้องเอ้ย มื้อเตรียมงาน
เตรียมงานพี่น้องเอ้ย
เจ๊สาย จะอาบน้ำแล้วเจ๊ แล้วบ่จังมีอยู่หอยๆ <laughs> ว่าหยอกแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ย
มาเมื่อคืนนี้มาอาบน้ำเที่ยงคืนเห็นแสง
แสงหยัง เห็นอยู่ไส เอ้า มันมีอยู่ติ
เสร็จแล้ว เที่ยงคืนเนาะ กูอาบน้ำ กูออกมาแต่นาบักดาว มาอาบน้ำอยู่ร้อยกับเขา พ่อนี่อยู่เฮือนบักดาวบ่ทันมา บักหามก็สิหลับนำนอนอยู่เถียง ยืนเบิ่งผู้เดียวได้เฮ้ย เป็นครึ่งชั่วโมง
โยดบ่ปบบ่
เป็นแสงมา ดับลง เพิ่งเติบแล้วยืนเบิ่งอาบน้ำแล้วออกมา
มันมีเด้ทางนั้น
กูคิดว่า มันใกล้วันศีลนี่หว่า ไปละแม่ว่ะ
เออ คุบอยู่ทางไว้ทางสางน้องแดงผู้บ่
ขนลุกเว้ยเลยว่ะ ไปละแม่เขาในเฮือน ออกมาเลย ออกเป็นมากับตี 1 ตี 2
เป็นตาย้านนะเฒ่า หากสาธุว่าเราเกิดมาบ่เคยเห็นจักเทื่อ
ตัวนี้มันคายมาใส่
เออ
เห็นซ้ำนี่นะฝรั่ง
แหละเห็น คืนวาน
เอามาห่อเพื่อนเขาจะลงเขาเพื่อนเขาออกมาตั้งเขานะว่าจะมาฮอน
เออ ให้หนักก็เห็น โอ้ย มีแต่ผู้เห็น
ช่วงตี 3 ตี 4 เนาะ
หืม
เนี่ยก็กุมารทอง
ตลาดที่ขายเองก่อนกล้วยพันธุ์หอมนี่
กุมารทองเมาน้ำแดง
แม่น้องเดือนก็มาแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยล้างจานกะแล้ว เช้าก็บ่เช้าปานใดเนาะ เพิ่นล้างไปละส่วนหนึ่ง มากะทันล้าง หากะล้างแล้ว
เฮ้ย แม่มินนี่ แม่มินนี่ โตคือบ่แก่กะโตมาไหนเฮ้ย
มาเบิ่งทางงานแผนกทานทราย แหล่ปลา เออ เสียดลาบบ่ เออ เออ กากมันน่ะสิทอด ปลาน้องได้นี่พ่อเฒ่า
สิเฮ็ดแนวใด
เออ น้องบ้านปังผู้ คักอะลี
ลาบป่น
ลาบแล้ว
ลาบแล้วนะ แล้วแล่ไว้โลด
เดี๋ยวเขาสิซับ
มันแล้วจะได้มันสี
มากับพ่อน้องเดือนมื้อนี้
มีแบบบ่สาธิตนำเนาะ โอ้
โอ้
เอาขึ้นมาว่าได้แม่แม่ลง
อยู่ไหนแม่เกลือ
อยู่ไหนแม่
วันเอาไปคั่นเด้อ นี่เขาหิวข้าวแล้วนี่ เอาชิ้น เอาชิ้นหิวข้าวแห้งมาสั่นเลยเดี๋ยวนี้ สั่นแล้วเดี๋ยวนี้นะ เฮ็ดบ่เป็นเลยนี่
เราอยากกินข้าวนั่นเนาะลุงเนาะ
นี่
ฮะ
กันหิวแห้งแล้วไปกินก่อน
บ่แล้ว ค่อยเว้าหยอกแล้วแหละ เว้าหยอกเอาชิ้น
จี่ข้าวจี่ติมายาย ผู้ละปั้น ผู้ละปั้น
จี่ก็จี่ใส่ไข่บ่
จี่ข้าวจี่มายาย ผู้ละปั้น ผู้ละปั้น แล้วกะคักไปแนวหนึ่งได้ จี่ข้าวจี่ใส่ไข่ แล้วก็จี่ขายเนี่ยขายเนาะ
เขาก็ยังได้ขายเนาะ
เออ
แต่ว่าหมู่เสียมาให้มาแล้วค่ะ หมู่บ่มาให้
ใส่มะนาวได้ไหม
มีแต่มาโอ้คนมาด้วย
เอาเฮ้ยแหละ ได้ซำนี้เฮ้ย เอาไปเฮ้ย ยังบ่มักซึ่งปานใดเด้
เฮ็ดหยังแหน่มื้อนี้ไอ้แคท เฮ็ดหยังแหน่
หลายอย่างอะแหละ จังน้อยกับปลามา
อันปลานิลบ่วันนี้
ปลานิลบัดนี้เฮ้ย
จักโล
100 โล
โอ้โห <laughs> ไม่ธรรมดา
โอ้ย มีด
โอ้ย <laughs> จับพักดีมากก็กินละมีดดี
ได้ก็ได้
แม่มาซอยเองนั่นแหละ
บ่ได้
ป๊าด สิล้างติบข้าวบัดนี้
กระชากมาเก็บไปแม่นก็เต้นถิ่นละกระชาก
ไม่โตแล้วไปเมียนหมอหานี่
5 บาทมีอยู่ไหน
ล้างติบข้าว
น้ำใส่มะกะโพด อีต่วนกับโบมาแต่เช้าแต่เสี้ยวดูน้ำใส่มะกะโพด
โอ้ย ก็เอาไปเป็นติบ สิย่อไปเบิดอันกะเข่ง
กลัวมันมีแต่นี่ย่อไปเบิดแล้ว
ติบข้าวอันบ่ได้ใส่ เอาใส่อันธงดาวเทียมไว้
บ่ทันได้เอามา ที่เขาเก่า
แม่บักแคนกับบักเพชรก็ไปได้เมื่อวาน
ไปไส
ไปหมองศพแล้วนะ
อืม
สองมื้อสามมื้อยังบ่แก่แคนมันดี ยังดีเอาหดน้ำมนต์ ปกติน่ะคนขาดเสียแคนยังออก ยังเว้แคนออกหดน้ำมนต์
เขาก็มีวิธีของเขาหั้นแหละ
เลือดมันสิแห้ง
มันแห้งแซ่
เลือดมันสิแห้งบ่เห็นนั่นน่ะ
ว้ายอย่าไปจุ่มแล้วมันบ่ได้แห้งเด้อ
ฮะ
ผ้าติด
ยายบ่
ยายยายเอาแล้ว
โอ้ย
เมียนทิดหมอกเมียนที่แรกคือหมอกแรกมึงหันข้าไปจอดนะ
ฮะ
บ่มี ว่าอารมณ์เขากลัวเขาขี่ไปที่แห่ กูลืมเสียง ว่าเขามาเจาะเฮียนรถหมู่เขามาว่าหมู่มันพาเจาะแท้รถไอ้ขี้ ว่าพัดธรรมชาติถ้าบ่ได้ใส่ฝุ่นนะ อุ้ยบ่ได้ใส่
โอ้ใส่อันมักม่วงเด้อบ่พ่อเฒ่า ก้อยปลา
แม่นพี่น้อง
ใส่ส้มมักม่วง
ใส่ส้มม่วงเลย
เออบ่เคยกินจักเทื่อได้ใส่ส้มมักม่วง
แม่นบ่เดี๋ยว
เคยแต่อัน
มันหอมเลย
กินซีมือประตวนมัน
โดดที่ลงอันน่ะ
เคยตั้งแต่อันมักนาวเนาะ มักนาวมะกอก
เขาคั่นอันนี้มันก็หั่นนี่ก็ด้วย
เออ
มันส้มแห้งนี่หมกม่วงสองแห้งคักแล้ว ถ้าคอยเนี่ยคักก็มะกอกได้ถ้ามีหมกม่วงกระสอ
เออแนวนั้นบ่
เนื้ออันคันเขาบ่ใส่ลายมันบ่อยากหั่น
โอ้โหดู
มะกอกมันอยากแล้วเนาะ
แม่น อันนี้มันส้มแห้งเด้
จองเขาไม่จะจองแบนเลย
กับมักนาวตัวได้คักนี่
มะนาวก็แบบนึงอีก
อืม
คนละแบบคักคือกันอันนั้นก็ได้
แต่มีมะกอกอะแต่มีหมากม่วงเนี่ยเอาหมากม่วงดีกว่าเนาะ
แม่น เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่น้องใส่มือสด
ไปเบิ่งทางนะพี่น้องเอ้ยว่ากันเฮ็ดอีหยัง ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มอยู่ เอ้า อิหยังแม่เฒ่าอันนี้ คือมันเป็นตาแซ่บแท้สีสันหั่นนะ อู้ขี้บ่หรืออู้ไข่ แกงบ่ ต้มน้ำลาบ ต้มน้ำลาบแล้ว
เด้อ บ่อยากกินน้ำเด้อ เอาขึ้นมาให้แล้ว
เว้าแนวชั่วหลาย
บ่ได้หันใจ หันใจก่อน
เฮ็ด นั่งเฮ็ดกินพอบ่ได้หันใจ
เอาปลาแดกอีหยังคือมาคักแท้ ปลาแดกตำบ่
จ้ะ
ตำ
เออ
มาถึงมาแล้ว
คักอีหลี
ปลาแดก
เฮ้ย กูอยากกินน้ำเขียวนะเฮ้ย
อยากกินน้ำหยังกันรินกินโลด
บ่ได้จอยเต็งไปอยู่ลุ่ม
อย่าให้ได้บอกเด้อ
โอ้ย ตายยาม
เฮ้ย กินน้ำยังเฮ้ย
สบายดี
อันลม กินน้ำยัง เป๊ปซี่ บ่มี มีแต่โค้ก
น้ำยังว่าซั่น น้ำเขียวบ่มี เอามา เอาน้ำอัดลมมาก่อนเด้อ มีอารมณ์หลายมื้อแล้ว
มีแต่ซ่าเลยนะ พ่อเฒ่าก็ว่าอารมณ์
บ่เคยสากแรงมาเด้อ
เป็นได้บ่ต่างบ่แม่เฒ่า เออ ไปนอนอยู่เถียงนาบ่าวดาว
คนเที่ยวเข้าไปเที่ยวออกเนาะ มันก็เห่าแบบว่า มันเห่าคนแต่ว่า
บัด
เหลือสามคนสุดท้ายน่ะ คืนในหั้นน่ะ ห้วย ข่อยแนมหั้นแนมนี่แล้วเนาะ โอ้ย หมาก็เห่าอยู่ แนมมาเห็นสามคน
บ่นอนในจูบ ยังนอนในจูบเพิ่นเลยมา
ว่าสิมากลุ่มเพิ่นมาก่อน
ห้วย เฮาเห็นรถคือว่าหลังมาที่ลายแต่เฮาบอกไปทางไหน
กลุ่มเมือก่อนเด้อห้วย
ตอนนั้นก็หลังลูกไปผู้รถบ่ได้ข้าน้อยหนึ่งคนลูก
เอาคลิปนี้ก็ลาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเดือนแหน่เด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย FC ทุกท่านเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้า กราบสบายดี